อนุญาตคุณพ่อนะคะ
แล้วจะขอไปไหนล่ะไหนลองว่ามาสิ
จะไปหาดชะอำค่ะ
เลยไม่มีคอมที่เดี๋ยวเปิดให้มันดู
ไปช่วยกันเก็บขยะค่ะ
ชมรมจิตอาสา
อย่าแทรกเรากำลังถ่ายวิดีโอนะคะคุณ
พอดีจะไปทำกิจกรรมของชมรมจิตอาสานะคะ
ก็ดีนะลูกหาดชะอำใช่ไหมล่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยลูกก็ได้ไปฝึกพัฒนาเป็นจิตสาธารณะด้วยเพื่อเป็นพื้นฐานของ
ค่ะ
ให้ลูกเป็นคนดีในสังคมต่อไปนะลูกนะพ่อสนับสนุนเรื่องนี้ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะลูกโชคดีนะลูกนะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆหนูจะกลับบ้านนะคะ
จ้าลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าวมน ขอโทษนะวันนี้เรามาช้าไปหน่อยน่ะรถติดอ่ะ
เราต้องขอโทษด้วยนะพอดีรถเราก็ติดเหมือนกัน
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เราก็เพิ่งมาเหมือนกันแหละ พอดีว่าต้องดูแลคุณยายที่บ้านก่อน ไปหาคุณครูกันเถอะ
อ่ะ
อ่า ไม่สวัสดีนะลูก
สวัสดีสิลูก
อ่า ไปเก็บค่ะ ว่าไงจ๊ะเด็กๆพร้อมกันหรือยัง
อย่าหันหลังให้คนดูสิคะ
เออ อ่า ว่าไงจ๊ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเราจะไปทำกิจกรรมของชมรมกันนะจ๊ะ แต่ครูขอบอกไว้อีกอย่างหนึ่งคือการเก็บขยะครั้งนี้จะมีความสนุกแฝงอยู่แน่ๆเลยจ้ะป่ะ
มันคืออะไรเหรอคะ
อย่างนี้นะจ๊ะงั้นเก็บขยะให้เสร็จก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะบอกเป้าหมายให้เราอีกทีปามาเก็บขยะกันจ้ะ
ค่ะ
ไม่ค่ะคุณครู
ตามองคนดู ลงไปพร้อมกันดิลูก
อุ้ยเอมนใครทำซองอะไรตกไว้ตรงนี้เนี่ย
ไหนดูสิค่อยๆเปิดนะเธอเผื่อมันจะมีระเบิด
โอ้โห
อะไรเนี่ย เอามาดูสิ หู ตังค์ตั้งเยอะเลยอะใครนะเอามาทิ้งแถวนี้ นี่เราว่านะ เรามีตังค์เยอะขนาดเนี้ย เราน่าจะไปซื้อบีบีมาใช้กันไหมเธอหนึ่งเครื่อง เธอหนึ่งเครื่อง แล้วก็ฉันหนึ่งเครื่อง นั่งแชทกันมันระเบิดเลยอะเธอ
เฮ้ยมันจะดีเหรอเธอ
ดีสิ ไม่งั้นเราก็เอาตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่กันไหมล่ะ ไปเดินสยามแถวเนี้ย
เราว่านะเอมนเอาเงินเนี่ยไปคืนเจ้าของเถอะไปบอกคุณครูเขาเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยตอนนี้เขากำลังทุกข์ใจอยู่
แต่เธอมีปัญญาจะหาเงินเหรอ เงินขนาดนี้นะ ชาติหน้าเกิดมา ยังไม่มีวันได้จับเงินขนาดนี้เลย
งั้นเอางี้ดีไหม ถ้าเธออยากได้จริงๆอ่ะ เธอก็เก็บตังค์ซื้อเอง เพราะว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินของเรา มันเป็นเงินของคนอื่น
ก็ได้ในเมื่อพวกเธอพูดอย่างนี้แล้ว เอาไปคืนเขาก็ได้
คุณครูครับคุณครู ผมเจอซองนี้ตกอยู่ตรงนู้นไม่ เงินในนี้มันมีมูลค่าเยอะมากเลยคุณครู
ไหนจ๊ะ
หันหน้ามาทางเวทีด้วยลูก
จริงด้วย พวกเธอนี่เป็นคนดีจริงๆนะที่เก็บของคนอื่นได้และยังไม่คิดจะเอาเป็นของตัวเอง
พูดไปที่รอไหม
งั้น <laughs> ก็มันมืออะไรครู งั้นเดี๋ยวครูจะไปประกาศหาเจ้าของให้นะจ๊ะ
โน่นก็มันพันอยู่ตรงโน้นน่ะ
นักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดทราบ
แอปเสียงหล่อ
ขณะนี้
แอปเสียงหล่อ
นักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดทราบขณะนี้มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งบริเวณชายหาดชะอำหากผู้ใดเป็นเจ้าของหรือรู้ตัวว่าทำเงินหายติดต่อรับคืนได้ที่ประชาสัมพันธ์ครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดทราบขณะนี้เด็กนักเรียนคนหนึ่งเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งที่บริเวณหาดชะอำหากผู้ใดรู้ว่าเป็นเจ้าของหรือพบเห็นสามารถมาขอรับคืนได้ที่ประชาสัมพันธ์ครับ
ในข้างหลังโน่น
โอ้โห
คุณครูก็จะมารับไหมคะอยากให้เวทีบ้าง
เหมียว
พูดสิ พูดสิเด็กคุณครูก็จะมารับไหม
คุณ เขาจะมาแล้วไหมคะ
คุณครูใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ประกาศนะครับว่ามีคนทำเงินหายอ่ะมันเป็นเงินของผมเองครับ
เงินของคุณหายเหรอคะ หายที่ไหนล่ะคะ ลองคุยกับเด็กที่เก็บเงินได้ดีกว่ามั้งคะ
มันหายที่หาดชะอำนะหนู
คุณลุงครับผมเก็บซองเงินของคุณลุงได้ตรงนู้นนู่น และไม่ทราบว่าเงินในซองของในซองนั้นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
มีอยู่300,000นะลูก
อ๋อใช่ครับถ้าอย่างนั้นผมขอคืนจำนวนนี้ให้กับคุณลุงแล้วกันครับ
เนี่ยอยู่ในซองสีน้ำตาลของทีมาปุ๊บเนี่ยใช่เนี่ยของลุงเนี่ย
ฟ้าจะคนเฉย
เออคุณครูนี่สอนลูกศิษย์ของคุณครูดีมากนะครับถึงได้เป็นคนดีมีคุณธรรมอย่างนี้ รักษาความดีไว้นะลูก อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอุตส่าห์นำเงินมาคืนให้ลุงก็จะขอแบ่งเงินเนี่ย50,000ให้เป็นทุนการศึกษาของทุกคนนะลูกนะ
ขอบคุณมาก
อ่ะลุงไปก่อนแล้วติดธุระต้องไปเป็นตัวอื่นต่อแล้วอ่ะสวัสดี
ไปพ่อไป
เห็นไหมจ๊ะเด็กๆวันนี้เรามาทำทั้งไปทำประโยชน์แล้วก็มาทำบุญเป็นสองต่อเลยนะจ๊ะ ครูอยากให้เด็กๆเชื่อว่าการทำคนดีอ่ะมันไม่ได้ยากอย่างที่เด็กๆคิดเลยนะ
คุณครูครับถ้าอย่างนั้นผมขอมอบเงินส่วนหนึ่งที่ได้รับมาเป็นทุนการศึกษาให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนอีกทีนะครับ
โอ้ยครูยินดีใจมากเลยจ้ะเด็กๆที่กำลัง <laughs> ลำบากก็คงจะดีใจมากหนึ่งมากเหมือนกันแต่นี่ก็เย็นแล้วอ่ะเดี๋ยวกลับโรงเรียนก่อนอุ้ยแต่อย่าลืมนะจ๊ะเรื่องที่ครูบอกว่ามันมีเป้าหมายอยู่
คุณครูมีเป้าหมายอะไรเหรอคะ
ไม่ต้องเอาใหม่ต่อไปเลย
ต่อเลย
อ่าต่อเลยแล้วกันนะ ก็คือที่คุณครูให้เก็บขยะแล้วก็แยกขยะก็คือคุณครูก็จะเอามา ทำเป็นชุดแฟนซีรีไซเคิลนะจ๊ะคืออีก2 วันข้างหน้าก็จะมีประกวดในวันเยาวชนแห่งชาตินะจ๊ะ น่าสนใจไหมจ๊ะเด็กๆ
ดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำชุดให้ perfect เลย
ไม่ยอมเพื่อนเหมือนกันค่ะเดี๋ยวครูดูชุดของหนูนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ชุดของฉันน่ะจะต้องสวยที่สุด
ไปไปงั้นพวกเราแยกย้ายกันไป
นิชา
ทำชุด
นิชาหยุดก่อนลูก เขาจะเปลี่ยน